สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่องแม่น้ำหวานน้องรัชตะนะคะ รอบค่ำกลับจากลานแสดงนะคะ ปู่ไปเอาหญ้าปู่ไปเอาทรายนะมาให้พี่ตาเล่นพี่ตานอนลงพี่ตานอนลง นอนลงลูกเจ็บลงเจ็บลงเร็ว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  เจ็บลงเจ็บลงนอนลงนอนลงนอนลง พี่ตาถูกใจสิ่งนี้มาก ชอบนะแม่หวานอยู่โน่น กำลังเอาทรายลงนะเดี๋ยวจะไปเอาอีก แก้วอยู่โน่นนะแก้วงัดเสา แก้วงัดเสาแก้วจะไปเอาทรายช่วยปู่เหรอ เป็นเด็กดี เด็กดีแห้ง โอ้แม่หวานแม่หวานก็ชอบนะแม่หวานก็ชอบ พี่ตะเที่ยวแรกนะของพี่ตะได้เที่ยวแรกพี่ตะได้เยอะนะฮะ โอ้ยมันกระถือกแม่ละลูก พี่ตะได้เยอะเลย ทรายจากแม่น้ำมูลนะทรายจากแม่น้ำมูล ทรายจากลำน้ำมูลนะที่วังทะลุเลยนะคะ เดี๋ยวปู่จะไปเอาอีกนะคะตาโจจะไปเอามาให้ลูกสาวแล้วก็ให้แก้วนะคะ อีกเที่ยวหนึ่ง วันนี้ก็จะได้นอนทรายนุ่มๆกันเลยนะคะ แก้วไปกับปู่ไหมขึ้นรถไปไป ไปขึ้นรถไป ดูแก้วสงสัยแก้วสงสัย แม่หวานได้หน่อยเดียวก่อนนะเดี๋ยวไปเอาเที่ยวหลัง พี่ตาได้เที่ยวแรกพี่ตาได้เยอะกว่าเพื่อนเลย โอ้ สนุกไหมลูก ไอ้เยอะ ถูกใจสิ่งนี้มาก ดูเขาเล่นดูเขาเล่น ชอบเลยใช่ไหมนี่ ชอบเลยทรายมันเย็นโอ้ยอย่าสุโยนมาเพื่อแพ้แม่เถอะ เนาะ อย่าสุโยนหลายปานนันเถอะลูกพี่ เล่นก็เล่นแต่พ่อโตวะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะให้กับ เราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ